ท่านเบื่อหรือไม่ครับ กับการซื้อกล้องราคาถูก นะที่ท่านจะต้องเสียทั้งเวลาเสียทั้งความรู้สึกนะครับเสียทั้งโอกาสในการใช้งาน นะ คือจะเลือกทั้งทีนะครับ ผมขออนุญาตแนะนำท่านอย่างนี้นะ เลือกทั้งทีเนี่ยเลือกที่ดีที่มันจบ นะครับท่านอย่าเลือกที่ตัวเลือกที่ราคามันถูกมันแบบว่า ราคา เบาๆราคาแบบ ถูกเรี่ยราดนะครับอันนี้ผมไม่ได้ว่าใครนะแต่พูดถึงคุณภาพของมันเนี่ย มันก็จะตามราคาครับ ของที่เขาเอามาขายท่านในราคาถูกๆได้ ถูกจนไต่เตี้ยเลี่ยดินเนี่ยนะครับแล้วก็ส่งฟรี เก็บปลายทางอะไรต่างๆเนี่ยนะครับท่านให้ระวัง ท่านจะไม่จบท่านจะซื้อใหม่ซื้อซ้ำซื้อซ้อนซื้อซ่อนเงื่อนอยู่นั่นแหละ นะครับเลือกทั้งทีอย่าเลือกที่ราคานะครับให้เลือกคุณภาพ นะเพราะว่า ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ครับผมจะบอกอย่างนี้ ของเกี่ยวกับ ต้นทุนการผลิตนะครับของที่ดีมีคุณภาพเนี่ยมันจะต้องมีต้นทุนการผลิตที่ค่อนข้างสูงขึ้นมา วัสดุที่ใช้ในการประกอบชิ้นส่วนของแต่ละอย่างนะครับที่เขาประกอบกันมาเนี่ย นะและการทดลองคุณภาพต่างๆกว่าจะผ่านมาได้ คิว ซี ต่างๆนะครับการแพ็คจัดส่งนะครับบรรจุหีบห่ออย่างไรกว่าจะถึงมือท่านนะครับต้องได้ของที่ชัดเจนแน่นอน นะ และพูดถึงกล้อง ที่ราคาที่มัน ค่อนข้างที่จะเสมอกับ คุณภาพเนี่ยผมขออนุญาตแนะนำกล้องที่รองรับแรง recoil ได้ดีนะครับมันจะช่วยให้ท่านใช้งานได้ยาวนานขึ้นนะครับแล้วก็ เล็งต่อเนื่องได้อย่างแม่นยำนะเหมาะกับอุปกรณ์แรงๆนะครับของท่านเนี่ยไม่ว่าจะเป็น สองสองแมกนัมหรือว่าจุดสามศูนย์แปดลาปัวต่างๆก็แล้วแต่นะครับ หรือแม้แต่ ลูกซอง พวกนี้มันจะใช้ กันได้ นะครับสรุปง่ายๆนะครับวันนี้ก็คือถ้าเลือกกล้องที่ไม่รับแรง recoil เนี่ยท่านเลือกที่ราคาเนี่ย ก็เหมือนกับการซื้อมาทิ้งอะครับซื้อของถูกแต่ต้องเปลี่ยนบ่อยๆ ท่านจะเสียเวลาเสียหงุดหงิดนะครับเสียอารมณ์นะครับแล้วก็ทำให้พานไปเรื่องอื่นอีก นะครับแล้วก็เสียโอกาสด้วยแต่ถ้าท่านเลือกที่การทนแรง recoil ได้ดีเลือกที่คุณภาพ ความคุ้มค่านะครับ ท่านจะได้ทั้งความมั่นใจนะครับและจบและแล้วก็ การใช้งานทุกครั้งเนี่ย สั่งได้นะครับในระยะยาวผมแนะนำประมาณนี้ส่วนอันนี้เอามาประกอบให้ดูว่าทั้งสองตัวเนี้ย รับแรง recoil หนักๆนะครับ ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อมานะครับ ร้าน เราเป็นร้านที่ เอ่อเป็นเปิดมานานกว่าสิบกว่าปีนะครับให้บริการมาทางด้านนี้โดยเฉพาะนะยินดีให้คำปรึกษาครับสวัสดีครับ